ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้ผมWutJCบูรพาครับ วันนี้ก็มาเก็บบันทึกฮะ ทำแปลงใหม่วันที่ 4 ปี 2564เดือนกุมภาพันธ์นะก็มาเริ่มขุดบ่อ มาเริ่มขุดบ่อเนี่ยขุดบ่อปรับพื้นที่ ปลูกทุเรียนเพิ่มอีกหนึ่งแปลง อันนี้มันจะเป็นแปลงแบบที่ลุ่มน้ำอย่างที่ผมบอกว่าที่มันจะลุ่มน้ำมากไปหน่อย เมื่อก่อนมันเป็นนาฮะมันจะมีลุ่มน้ำแล้วก็ตรงนู้นเป็นชานนู้นชานน้ำเค็มผมก็มา กำลัง ขุดบ่อ20คูณ20ก็ไม่รู้จะลึกแค่ไหนก็ดูก่อนนะแล้วก็ทำยาวไปนู่นเลยแล้วเดี๋ยวจะปลูกทุเรียน อันนู้นก็เพิ่งเอาไม้เอาอะไรออกแล้วฮะแล้วก็ยางเอาออกหมดแล้วฮะเดี๋ยวก็จะ ไม่รู้ว่าดินจะพอไหมว่าจะถมเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องนะฮะเดี๋ยวก็มาเก็บบันทึกก่อน อันนี้มันดินแบบ ทรายๆเลยของผมอะนะฮะดินมันแปลงเนี้ยมันจะออกทรายๆเลยฮะทราย ทรายขี้เป็ดอะมันอมน้ำยี่เดินขนาดเดินอย่างนั้นยังจมเลยนะจมบุ๋งเลย <laughs> ก็ไม่รู้จะปลูกทุเรียนได้ประมาณไหนก็เดี๋ยว ลองดูฮะเป็นอีกหนึ่งแปลงฮะที่ว่าจะต้อง ลงมือทำก็อยากให้เพื่อนๆค่อยๆติดตามนะอันนี้อีกหนึ่งแปลงของผมก็จะปลูกระยะมันอันนี้จะเป็นระยะยางเดิมมันจะอยู่ประมาณ6คูณ6มั้ง ประมาณนั้นนะฮะ นี่ฮะก็น้ำดีนะเนี่ยขุดนิดเดียวถึงน้ำแล้ว นี่ฮะ เดี๋ยวมันเดินไม่ได้มันจมอะฮะ ถึงตาน้ำแล้วขุดนิดเดียวถึงตาน้ำแล้วครับผม น่าจะน้ำดีฮะเดี๋ยวต้องลองดูจมลูก เนี่ยก็ เป็นอีกหนึ่งแปลงของ ผมที่กำลังเริ่มอีกหนึ่งแปลง อันนี้ก็เป็นหมอนทองล้วน สไตล์นี้ก็จะทำแบบสไตล์ปลอดสารเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆมาติดตามด้วยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะทำใหม่ แต่ผมเนี่ยฮะอีกหนึ่งก็มาติดตามอีกหนึ่งแปลงได้เนี่ยฮะ ออกเลนๆเลยฮะ <laughs> โอ้โห เนี่ยน้ำดูตาน้ำไหลดีมากเลยฮะ ไหลโจ๊กเลยขุดไปแค่นิดเดียวเองยังไม่รู้ดินผมจะพอหรือเปล่า เนี่ยดูตาน้ำไหลดีมากเลย เนี่ย ก็เดี๋ยวยังไงก็ให้เพื่อนคอยติดตามนะนี่ฮะ ก็ใช้ไมโครตัว200ขุดนี่ฮะ ก็มาเก็บข้อมูลให้เพื่อนนี่ครับ อันนี้กำลังตีคันก่อน ตีคันบ่อก่อนเนี่ยผมก็จะเอาขึ้นมานิดหน่อย เพราะระดับน้ำจริงๆมันไม่ได้ว่ามันจะท่วมแค่ตรงโซนนู้นนิดหน่อยตรงโขดนู้นไม่ท่วมแต่เนี่ยเดี๋ยวผมจะปั้นโคกโซนบนอ่ะเดี๋ยวด้านล่างผมจะขุดนี่ฮะ ก็เป็นแนวทางเนี่ย สำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะปลูกนะนี่ฮะลองดู ผมก็ทำไปแบบนี้ ไงก็ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะเป็นอีกหนึ่งแปลงฮะแปลงหมอนทองล้วนของผมอันนี้เป็นหมอนทองล้วนฮะก็ได้ร้อยกว่าต้นมั้ง เดี๋ยวลองดูฮะก็ตอนนี้ขุดบ่อก่อนนี่ฮะ ครับสวัสดีครับ